เจอกันอีกแล้วนะครับกับเก๋นะครับผมสวัสดีครับผมโอเคครับ อันนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว XLS นะครับผมอ่าเป็นตัว Ranger นะ Ranger ตัวนี้นะครับผมเป็นยอดนิยมในท้องตลาดไปแล้วนะครับ Ranger XLS นะครับผมมาพร้อมกับขุมพลังนะครับผม สองจุดศูนย์ นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับแรงม้าเหลือๆเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดก็สี่ร้อยห้านิวตันนะครับผม อัตราการกินน้ำมันครับสิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตรนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเนาะถ้าวิ่งไปเชียงใหม่จากฟอร์ดพระรามห้าเนี่ยครับเติม สองพัน บาทนะครับอันนี้คือประสบการณ์นะครับ สองพัน บาทจากเชียงใหม่เหลืออีกประมาณสองร้อยกิโลให้วิ่งนะครับผมโอ้ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมมาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับกับส่วนลดสุดพิเศษเลยนะครับผมปกตินะครับราคาของเขาเนี่ยครับอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมถ้าออกรถกับเก๋ตอนนี้นะครับก็รับโปรโมชั่นสุดพิเศษเนาะส่วนลดนะครับผมหรือว่าเป็นราคาสุดพิเศษเลยก็อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับผมโอเคครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบวกอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เรามาเริ่มจากเจ้าตัว กระจังหน้าที่ไม่พูดเลยไม่ได้นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าแบบวิกเตอร์นะตัวนี้จะเป็นวิกเตอร์ วี สอง นะครับแต่ลูกค้าขอเป็นแบบกิมมิคนิดนึงก็คือเป็นม้าสีเงินนะครับจริงๆม้ามันจะมีแล้วแต่เลือกนะครับจะเป็นสีเงินสีทองสีอะไรก็ได้เขาทำสีให้ได้นะครับตัวนี้นะครับกระจังหน้าก็จะมาพร้อมกับไฟนะครับผมมีไฟมาให้สามดวงแบบนี้เลยนะครับผมไฟก็สามารถเลือกสีได้เนาะจะเป็นสีส้มหรือว่าสีขาวก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับแต่คันนี้จะเป็นไฟสีขาวนะเพราะว่ารถมันสีดำนะครับผมไฟตรงนี้นะครับผมเป็นลูกเล่นนิดนึงไฟตรงนี้นะครับมีไฟนะตัวนี้นะครับปกติจะเป็นไฟสีขาวเนาะแต่ลูกค้าขอเป็นสีน้ำเงินเราก็ทำเป็นสีน้ำเงินให้ได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อ่าสีน้ำเงินนะครับผมพอมันใส่กับสีขาวแล้วมันก็ดูดุขึ้นนะทำให้รถมันดุขึ้นจากรถที่มันเป็นสีดำอ่ะมันดุขึ้นอยู่แล้วแต่พอใส่สีน้ำเงินเข้าไปคือแบบสวยงามมากเดี๋ยวผมจะใส่ลงไว้ให้ดูว่าเวลาเปิดไฟเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะโอเคครับเรามาดูด้านล่างกันนิดนึงครับด้านล่างฮะอ่ามันจะมีตัวอักษรนะตัวอักษรวิกเตอร์สี สีเขาเรียกว่าสีเทานะครับผมมันตัดกับตัวสีรถอยู่แล้วเพราะว่าสีรถเนี่ยเป็นเป็นสีดำเงานะครับผมตอนแรกลูกค้าก็บอกว่าพี่สีดำด้านมันจะโอเคไหมผมบอกว่าถ้ารถดำเงาเนี่ยใส่สีดำเงาดีกว่าเดี๋ยวเรามาทำเป็นลูกเล่นพวกเบ้ารองมือจับอะไรอย่างนี้ดีกว่าเพราะมันจะได้ตัดกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนิดนึงเนาะ ตัวนี้นะครับผมก็จะใส่ตัวนี้ให้เลยที่ว่าให้มันตัดกันอ่ะก็คือจะเป็นตัวครอบไฟนะครับผม ตัวนี้เป็นครอบไฟนะครับตัว XLS Gear Auto นะครับตัวนี้เขาจะมีไฟ Daytime มาให้พร้อมนะจะเป็นไฟ C-Cam แบบนี้นะครับเป็นไฟ Daytime ที่แบบว่าสว่างตอนกลางวันนะเขาเรียกว่าไฟขับขี่ตอนกลางวันนั่นเองนะครับผมโอเคครับไฟตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะไม่ไม่ตำรวจไม่เรียกด้วยนะครับผมเรามาดูด้านข้างกันนิดนึงนี่สวยงามมากเลยด้านข้างผมชอบมากเลยตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าซุ้มล้อนะครับผมซุ้มล้อตัวนี้นะครับมันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบสี่เหลี่ยมนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีลูกเล่นที่เป็นคล้ายๆแบบฟันเฟืองแบบนี้นะครับผมนี่มันจะเป็นคล้ายๆฟันเฟืองนิดนึงครับผม โอเคโดดเด่นสุดเลยก็จะคงคงต้องเป็นล้อแม็กแบบนี้แหละ ล้อแม็กตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับผมแนะนำให้ลูกค้าว่า ล้อแม็กขอบสิบแปดอ่ะมันจะประหยัดน้ำมันกว่านะครับผมล้อแม็กขอบสิบแปดประหยัดน้ำมันกว่าเนาะแล้วมาพร้อมกับดอกยางที่ลึกเพราะว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดลูกค้าเขาแบบว่าเอาวิ่งทางที่แบบทางดินแดงทางลูกรังอย่างเงี้ยก็เลยแบบผมก็เลยแนะนำเป็นแบบนี้หน้ายางมันจะกว้างหน่อยเนาะหน้ายางจะอยู่ที่สองแปดห้านะครับแก้มยางก็ห้าสิบนะครับผมสเปคยางก็ สิบแปดนะครับผมโอเคปีกนกก็เหมือนเดิมนะช่วงล่างเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราเปลี่ยนแค่ล้อแม็กแค่นั้นเองนะครับผมเพราะว่าช่วงล่างของ Ford อ่ะเขาดีอยู่แล้วนะครับ มาดูว่าลูกค้าด้านกระจกกับคิ้วกันสาดเขาผมก็ทำเป็นคิ้วกันสาดมาให้นะนี่ครับแล้วก็ฟิล์มเนี่ยครับฟิล์มจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมก็ฟิล์มตัวนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่าฟิล์มกรองแสงได้ดีนะครับผมเป็นฟิล์ม high cool เนาะก็ เขาเรียกว่ายืดหยุ่นได้ดีนะครับอยากดูภายในกันไหมโอเคมาดูภายในนิดนึง ภายในเนี่ยครับ ขออนุญาต แบบนี้เลยนะครับผมก็ ตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับเป็นหน้าจอรุ่นใหญ่นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยแบบพวงมาลัยไฟฟ้านะพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมมีปุ่มควบคุมให้นะครับผม หน้าจอหลังพวงมาลัยก็ชัดเจนนะก็จะเป็นจอ แอล อี ดี แบบสวยงามเลยนะครับโชว์รูปรถให้ดูนะครับ อ่าเป็นไงครับชอบไหมสวยผมผมว่าสวยนะถ้าตอบโจทย์กับค่ายหลายๆที่นะผมว่าตัวนี้ก็คือให้คะแนนได้ดีสุดแล้วนะครับผมเบาะก็เป็นเบาะหนังเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ข้างๆดีกว่าครับว่าที่ว่า เป็นความสวยงามของวิกเตอร์ก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ กาบข้างประตูกาบข้างประตูอ่ะผมว่ามันมันขึ้นอยู่กับลูกค้ามากกว่าว่าเขาจะใช้งานแบบไหนนะ จริงๆอ่ะพอมันใส่เข้ามามันก็ทำให้รถมันดูมีมิติมากขึ้นแหละแต่ว่าการใช้งานไปนานๆไปอ่ะ ถ้ามันจะหลุดหรือว่ามันจะอะไรอ่ะเราก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมให้ได้นะครับแต่ถ้าหลุดไปเนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบสีเขาเรียกว่าสีมันก็คนละสีกับตัวรถแล้วเพราะว่าตัวนี้มันไม่โดนแดดนะ อ่าอันนี้ก็พูดพูดแบบตรงๆเนาะเรียนด้วยอ่าเรียนด้วยความตรงๆนะครับว่า ตกแต่งอ่ะมันสวยงามแต่ว่านานๆไปถ้าลูกค้าอยากแกะออกอ่ะสีมันจะเพี้ยนเลยนะครับผมโดนแดดกับไม่โดนแดดนะครับผมทุกที่ทุกทุกทุกค่ายไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับผมโอเค มาดูกันนี่เลยตัวนี้เลยครับ roll bar นะครับ roll bar จะเป็นของ roll bar Outlander นะตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า roll bar แบบปืนคู่อ่า roll bar ปืนคู่นะครับข้อดีของเขานะครับมันจะมีไฟสปอตไลท์มาให้พร้อมนี่ข้างหลัง ไฟสปอตไลท์ขณะส่องเขาเรียกว่าเอาไว้ส่องส่องแบบอ่าถ้ามันมืดๆอ่ะเราก็เปิดไฟแล้วก็เปิดไฟส่องสว่างได้นะแล้วก็มีไฟถอยสีแดงให้นะครับผมอ่าก็คือ เขาเรียกว่าก็ตอบโจทย์แหละการใช้งานแบบค่ำๆคืนคืนเนาะกลางค่ำกลางคืนนี้ครับเดี๋ยวมาดูไฟท้ายฝาท้ายกันนิดนึงครับฝาท้ายตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับกาบท้ายที่เป็น F O R D ของรุ่นพี่เขาจะเป็นของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะอ่าเราก็จะจัดแบบนี้ให้เลยนะครับผมแล้วก็กันชนท้ายลูกค้าขอเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับเราก็จัดทรงสวยๆให้นะครับผมกันชนท้ายเหล็กมีหลายแบบนะครับแต่ลูกค้าขอแบบนี้ดีกว่าเราก็กันชนท้ายเหล็กอ่ะจะมีไฟส่องขณะถอยให้ด้วยนะจะเป็นไฟสปอตไลท์แบบนี้นะครับผมเป็นไฟสปอตไลท์แบบนี้ อ่าแล้วก็ด้านข้างนี้สองข้างนี้นะครับจะเป็นไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับสองข้างนี้เป็นไฟส่องป้ายทะเบียนนะ อ่าสวยงามไหมนะครับผมโอเค ขายโปรกันนิดนึงตัวนี้นะครับราคาออกรถแล้วแต่เลยถ้าลูกค้าอยากมีเงินดาวน์เยอะๆก็สามารถดาวน์ได้แต่ว่าถ้าลูกค้าอยาก อ่าดาวน์น้อยๆผมก็มีโปรโมชั่นแบบพร้อมส่วนแต่งแบบนี้นะเออพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะใช้เงินเพียง สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผม สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมได้ชุดแต่งแบบนี้ก็เดี๋ยวผมจัดให้นะครับกับเก๋นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สาม ก็ อี พี นี้ถ้าถูกถูกใจและหลายท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อี พี หน้านู้นนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ อี พี นี้ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับกับเก๋ช่องเก๋ขายฟอร์ดนะครับ สวัสดีครับ